วันที่หนึ่งกันยายน กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักอีกระลอก สามถึงเจ็ด กันยายน สั่งเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
อีกหลายบ้านอ่ะ
ดินโคลนถล่ม
น้ำนะครับสองประตูเต็มเลยนะ
ทางด้านเขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี เร่งระบายน้ำเพิ่มวันละ ห้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนศรีนครินทร์ระบายน้ำเพิ่มวันละ หก ล้านลูกบาศก์เมตร พร้อมสั่งเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่ง ขณะที่เขื่อนน้ำงึม สปป.ลาว เร่งปล่อยน้ำเต็มพิกัด ส่งผลให้แม่น้ำโขงเพิ่มสูงสุดในรอบ สิบสาม ปี ไหลเอ่อท่วมบ้านเรือนประชาชน ส่งผลกระทบในพื้นที่ภาคอีสานหลายจังหวัด
สำหรับใครที่อยากจะอัปเดตข่าวแล้วไม่อยากตกข่าวนะคะ ต้องเข้ามาดูช่องนี้เลยค่ะ ฝาก subscribe ด้วยนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยที่ Dailynews Live ขีด ที เอช ค่ะ กดเดี๋ยวนี้ กดเลย กดยัง ดีมาก ขอบคุณค่ะ